ดูดูยกล้อยกล้อ รถแรงจัดโลโลทโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Yamatum Channel ผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม gta ห้า Real Life กันอีกแล้วนะครับผมพบกับเจ้าจอร์จหลายอาชีพนะครับผมนะจากคราวที่แล้วเนี่ยเราก็ไม่ว่าจะเป็นรถบรรทุกนะครับผมก็ขับมาแล้วนะครับหรือว่าเป็น ไลน์แมนเราก็เป็นมาแล้วนะครับผมวันนี้ก็เดี๋ยวเรามาเล่นเป็นเจ้าจอร์จกับอาชีพใหม่นะครับผมอาชีพคนขายไอติมเนี่ยเออเดี๋ยววันนี้เราจะมาไขข้อสงสัยนะครับว่าทำไมรถไอติมถึงขับเร็วเนี่ย <laughs> ดูมอไซค์ที่เอามาใช้ในการขับในครั้งนี้นะครับก็เป็นเวฟร้อยยี่สิบห้านะครับผม อ่าคันนี้นี่ก็แต่งมาพอสมควรนะฮะบอกเลยว่าเครื่องแรงแน่นอนนะครับผมวันนี้เรามาขายไอศครีมบอลกันนะครับผมอันนี้บอกเลยว่าเราไม่ได้สปอนเซอร์ไอศครีมบอลเนี่ยแต่ว่าเราชอบกินนะครับผมเออโดยเฉพาะยักษ์คู่เนี่ยผมชอบซื้อมาไว้ในตู้นะครับยักษ์คู่กับไอเยลลี่แดงๆเนี่ยอันเนี้ยเออผมชอบกินนะครับ แล้วก็ส่วนแม่ผมก็ชอบกินแมกนัมนะครับผมมีใครแบบว่าชอบกินรสไหนกันบ้างครับลองเม้นต์กันมาคนละหนึ่งคอมเมนต์สักหน่อยดิทุกคนผมอยากรู้อยากรู้ว่าทุกคนนั้นชอบรสชาติไอศครีม ของยี่ห้ออะไรนะแล้วก็รสชาติเนี่ยเป็นแบบไหนนะครับผมอย่างผมจะชอบกินยักษ์คู่เพราะว่ามันมีสองไม้ <laughs> มันดูคุ้มดีนะซื้อซองเดียวจะได้สองไม้อะไรแบบนี้นะครับผมเอาล่ะเดี๋ยวเปิดเพลงรถไอติมสักหน่อยนะครับแต่แน่แดดแต่แน่แน่แน่แดดนะเออเดี๋ยวไปขายไอติมก่อน นี่ ว่าแล้วก็มาขายตรงนี้ก่อนเลยตรงนี้รถติดว่ะทุกคน รถมันมาติดอะไรอยู่หน้าบ้านเราเนี่ยเฮ้ยรถชนกัน เฮ้ยลุงลุงลุง ไอติมไหมครับไอติมไหมครับเออมาสักแท่งนี้น้องได้เลยครับลุงนี่ ไอติมนี่เราก็ทำโมเดลมานะครับผมจะบอกว่าเหมือนมากนะครับนี่แมกนัม เอาแมกนัมไปลุงเอ้าชิบหายแล้วลุงหาย <laughs> ลุงไปไหนเนี่ยผมเอาแมกนัมวางไว้นี่นะลุงนะนี่ นี่ไอติมของเรานะครับแมกนัมนะครับผม นี่โคตรเหมือนไอติมเลยทุกคน เฟียวฟาวเฟียวฟาวอันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณแลนดอนดีซีนะครับที่ทำรถไอติมแล้วก็ทำไอติมมาให้เราเล่นกันนะครับผม ใครอยากได้รถไอติมก็ ติดต่อคุณแลนดอนดีซีได้เลยนะครับเออ สำหรับใครที่อยากได้รถไอติมนะฮะไปเดี๋ยวเราไป โอ้โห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 เฮ้ยแรงนะเนี่ยทุกคน ทำไปเล่นไปรถไอติมโคตรแรง <laughs> ออกตัวที่ล้อปัดกันเลยทีเดียวโอ้ยโอ้ยโอ้ย แรงเกินแรงเกิน เดี๋ยวผมจะขายตามหมู่บ้านนี้ก่อนนะครับผมก็วันนี้ก็จะขับลุยไปเรื่อยๆนะฮะดูซิว่าวันนี้จะขายได้กี่ไม้ <laughs> นี่นี่นี่ตรงนี้ก่อนเลย พี่พี่ไอติมไหมครับมีรสชาติอะไรบ้างอะน้องอ๋อก็มีหลายรสชาติเลยครับผมเนี่ยเลือกเลือกได้เลยครับพี่มีทั้งแมกนัมมีทั้งเรนโบว์มีทั้งคอนเนตโต้มีทั้งเออ่าเอเชียนดีไลท์นะครับผมอ่าเอาแมกนัมหนึ่งแท่งได้เลยครับลูกพี่ แมกนัมนะครับผม จัดไปครับนี่แมกนัม เชิญกินให้อร่อยอร่อยเลยนะพี่นะนี่แมกนัมอร่อยแน่นอนครับเพราะว่าเป็นช็อกโกแลตแท้นะครับผมแมกนัมเนี่ย แมกนัมนี่แพงกว่าชาวบ้านเขานะครับเพราะว่ามันเป็นไอศครีมแบบพรีเมียมเนี่ย <laughs> เฮ้ยนี่เดี๋ยวแวะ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  ไอติมไหมครับ ไอศครีมมาแล้วครับไอศครีมวอลมาแล้วอ่ะเอาไปคนละหนึ่งไม้นะครับผมผมจะพยายามเสกของไปให้โดนตัวคนนะครับเพราะว่าเนี่ย <laughs> ถ้าโดนตัวคนแล้วตัวคนมันจะหายไปเลยนะครับผม เออก็ประมาณนี้ครับนี่นี่นี่แตงโมนะครับผม ไอศครีมแตงโมนะโอ้กินกินทั้งเบียร์กินทั้งไอศครีม ไม่เมาให้มันรู้ไป <laughs> เออไม่เมาให้มันรู้ไปครับพี่น้อง ไปครับ อุ้ยรถไอติมแม่งแรงดีว่ะทุกคนดู <laughs> มันขับแบบแปลกๆมากอ่ะ ดูดิ <laughs> โคตรแรง ดูดู แรงจัดแรงจัด โอ้ยโอ้ย ไอติมไหมครับไอติมไหมครับไม่เอาอ่ะน้องพี่มีกาแฟแล้วอ๋อโอเคครับผม <laughs> โอ้ย ขับยากเหลือเกิน รู้สึกว่าช่วงออกตัวรถไอติมเรามันแรงเกินไปนะครับมันจะแบบว่า ขับยากๆนิดนึงนะครับผมนี่นี่ ไอติมไหมครับไอติมไหมครับเอาแตงโมใช่ไหมครับอ่าได้เลยครับผมนี่ครับแตงโมครับ นี่ครับสองไม้นะครับผม จะกินให้อร่อยอร่อยนะครับผม <laughs> เออ เอออุ้ยรถเราโคตรแรงครับอ่าไอติมมาแล้วครับผมเปิดเพลงด้วยเปิดเพลงด้วยนี่เราก็จะล้อขายตามหมู่บ้านนี่แหละทุกคน นะโอ้โหแล้วรถไอติมวิ่งร้อยยี่สิบกว่า โอ้ยเลี้ยวไม่ไป <laughs> เอ้ยรถไอติม รถไม่ยอมเลี้ยว <laughs> เอา เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอารถรถรถเออ รถคว่ำครับผมรถคว่ำ ดูดูยกล้อยกล้อ <laughs> รถแรงจัด เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน เอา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  เดี๋ยว ผมจะพลิกรถยังไงดีวะเนี่ยเอามาแล้วมาแล้วมาแล้วโอเค เอ้ยแบบนี้เราก็ยกล้อข้างได้นี่หว่าทุกคน นี่นี่ยกล้อข้างอุ้ยโทษทีครับโทษทีครับโทษทีครับผมไม่ได้ตั้งใจพี่ <laughs> ไปแล้ว รถมันออกตัวแรงไปหน่อยพี่ขอโทษ <laughs> รถโคตรแรงครับบอกเลย นี่ สาเหตุที่รถไอติมนะครับผมเรียกอะไรไม่ค่อยจอดก็ไม่ใช่อะไรหรอกครับ รถมันแรงนะครับผมดูดิ บิดทีนะร้อยยี่เลยนะครับผมเฮ้ยร้านก๋วยเตี๋ยวนี่คนเยอะดีว่ะ ถ้าจะได้ขายเยอะอยู่ เฮ้ย เอาวันนี้สมหมาย ขอแยกมาขายไอติมที่ร้านหน่อยนะได้เลยกับพี่ไม่มีปัญหาผมอยากกินไอติมแมกนัมอยู่พอดีเลยเอาจัดไปจัดไปสมหมายบอกอยากกินแมกนัมนะครับผมนี่เอาแมกนัมให้เลยหนึ่งไม้นี่แล้วก็ลูกค้าร้านนี้ก็อยากกินแมกนัมอีกเหมือนกันนะครับผม เอาไปเลยครับคนละหนึ่งไม้หนึ่งไม้นะครับผมนี่แมกนัมแมกนัมนี่แมกนัมครับผมชุบับ ชุบับนี่ แมกนัมครับแมกนัมครับแมกนัมมาแล้วครับ นี่ครับ นี
Boy, does my ass hurt.
่ คนละหนึ่งไม้นะ ครับผมก๋วยเตี๋ยวสมหมายที่อร่อยนะครับอย่าลืมมาอุดหนุนกันด้วยนะทุกคน
No kidding.
ใครที่มา gta แล้วแบบ มาไม่ถึงร้านสมหมายนี่คือมาไม่ถึง gta นะบอกก่อน
You know, it's days like these I just
นะครับ ผม ว่าร้านสมหมายนี่อร่อยที่สุดในลอสซานโตสแล้วนะครับ ใครที่มาลอสซานโตสแล้วมาไม่ถึงร้านสมหมายนี่แสดงว่ามาไม่ถึงลอสซานโตสนะครับผม <laughs> เออไปแล้วนะสมหมายขอให้ขายดีนะวันนี้ไปลุยกันต่อครับผมไอ้เติมน้ำมันสักหน่อยดีไหม เติมน้ำมันหน่อยเติมน้ำมันหน่อย โอเคเติมน้ำมันนิดนึงนะครับอ่าเติมเติมน้ำมันเติมน้ำมันเติม <laughs> เติมไม่ลงถัง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวถังน้ำมันอยู่นี่ เอา เติมน้ำมันยังไงของกูเนี่ย <laughs> เติมใส่เติมใส่ตู้ไอติมแล้วกันเอามา <laughs> เออผมว่ารถเรามันขาดอะไรไปอย่างนะทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถือปืนได้ไงถือปืนได้ไงไม่เอาไม่เอาผมว่ารถเรามันขาดอะไรไปอย่างนะทุกคนนะนี่รถไอติมมันต้องมีลำโพงด้วยใช่ไหมเออผมลืมใส่ลำโพงกับรถไอติมว่ะทุกคน นี่เดี๋ยวเราจะหาลำโพงครับผม search ไปว่า speaker ครับที่แปลว่าลำโพงนะครับโอ้โหลำโพงนี่มีแบบว่าใหญ่มาก <laughs> ใหญ่เกิน เออเอานี้ดีกว่าไม่ได้ยินให้มันรู้ไปนะครับนี่ลำโพง <laughs> ลำโพงใหญ่โคตรติดดีป่าวะลำโพงเนี่ยคือแบบ มันใหญ่มันใหญ่กว่าตู้ไอติมอีกอะ <laughs> เฮ้ยไม่เอาแล้ว ลำโพงใหญ่เกินไม่เอาเอาเอาแบบนี้แล้วกันนะครับเราใช้ลำโพงน้อยเปิดเสียงนี่แหละทุกคน เออ เออไปขายตรงไหนดีวะทุกคนผมจะพยายามไปสถานที่ที่แบบว่าคนเยอะๆนะครับผม เออเฮ้ยเฮ้ยรถสิบล้อ มาจอดอะไรอยู่นี่วะเนี่ย สงสัยลุงเขาแบบว่าเตรียม เตรียมแบบว่าเอาผลไม้ขึ้นรถนะครับผม เออประมาณนี้ประมาณนี้แต่แต่ช่วงนี้เรามารับจ็อบก่อนรับจ็อบเป็นคนขายไอติมก่อนนะครับผม อ้าวไอติมมาแล้วครับ ไอติมมาแล้ว ตรงนี้เป็นไง คนไม่เยอะเท่าไหร่เฮ้ยนี่นี่นี่ข้างหน้าเราข้างหน้าเรา ข้างหน้าเรานี่คนเยอะแน่นอน เพราะว่ามันมีไตรกีฬาเออนี่ มีไตรกีฬาครับผม เบรกเลยเบรกเลย ไอติมไหมครับไอติมครับ นี่เราได้ลูกค้าแล้วครับทุกคนครับลูกค้าแบบว่าเป็น นักกีฬาไตรกีฬาทางนั้นเลยนะครับผมดูอยู่มัวแต่เล่นโทรศัพท์เดี๋ยว เดี๋ยวผมเอาเอาผมเอาไอติมวางไว้นี้แล้วกันนะครับผมเพราะว่าวางใกล้คนไม่ได้ครับวางใกล้คนแล้ว คนหาย <laughs> นี่มีแตงโมด้วย นี่แตงโมแตงโม อ่าเหนือสิ่งอื่นใดเรามีแถมน้ำด้วยอ่ะ เออขายไอติมแถมน้ำนะครับผม
I'm already pitted. Total pit sweat, dude.
เออก็ประมาณนี้ครับแหมขายดีขายดีนะวันนี้ ไปไปเดี๋ยวเราไปขายที่อื่นต่อนะครับผม โอ้โหรถแรงเกินรถแรงเกินโทษทีพี่โทษทีพี่รถรถเป็นแรงเกินพี่ <laughs> จะโดนหาเรื่องนะทุกคน <laughs> เกือบโดนตีนแล้ว <laughs> เออ ไปปัดโชว์เขานิดนึงเนี่ยผมเกือบโดนตีนเลยเนี่ย ไปไปไปทุกคน เดี๋ยวเราไปขายกันต่อครับ ไปไป let's go let's go นี่โอ้โห อุ๊ยแรงจัดทุกคน รถไอติมโคตรแรง ไม่ใช่แรงธรรมดานะ โคตรแรงนะผม บิดร้อยสี่สิบ <laughs> รถไอติมบิดร้อยสี่สิบโอ้โหโคตรแรงครับ ไหนเดี๋ยวดูซอยนี้ดิ โอ้โห รถปัด รถปัด ไปไปไปดูซอยนี้ดิ ไอติมไหมครับ ไอเฮ้ยจัสตินจัสติน กินติมเปล่า กินเพื่อน เรียกเลยเพื่อน ไอติม ไอติมทางนี้ ไอติม ไอติมว้าย ไอติม เอ๊ะ เหมือนเราได้ยินเสียงใครเรียกไอติม ไอติม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลี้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 ยว เอ๊ะก็ไม่มีใครเรียกนี่หว่า เอ๊ะเดี๋ยวลองขับกลับไปดูเดี๋ยวดิ เหมือนมีคนเรียกไอติมไอติมไอติม อ๋อ อยู่นี่นี่เอง เอ้ย ไอตี จัสติน อ้าวอาจอด เรียกไม่จอดเลยนะแหมทำเป็นยิง โทษที หูอาไม่ค่อยได้ยินนะลูก <laughs> เรียกแล้วไม่ค่อยจอดเนี่ยทำไมขับซิ่งจังเลย จะขายไม่ได้ไอติมอ่ะ อ๋ออันนี้โฆษณาลูกอาไม่เน้นขาย เอออาจอด อาจอดทำไมไม่เปิดร้านเกมอะผมอยากเล่นเกมในแถวนี้ไม่มีร้านเกมเลยอายังไม่มีทุนเลยเพิ่งย้ายบ้านมาเอง เดี๋ยวเราอามีทุนก่อนนะ เดี๋ยวอาจะเปิดร้านเกมใหม่ ได้เลยอาจอดเอาแม็กนัมสองแท่ง ได้เลยตี เอาละครับผม แม็กนัมสองแท่งครับ เสิร์ฟ นี่ นี่สองแท่ง อ่ะ กินกันให้อร่อยอร่อยนะ ไม่ต้องจ่ายตังค์วันนี้อาเลี้ยง ไป ขายต่อครับผม <laughs> เออรถแรงรถแรง นี่มี drift มี drift มี drift drift โชว์กันนิดนึงนะครับผม แหมมันมีตรงไหนอีกวะ มันมีตรงไหนที่แบบว่าคนเยอะๆอีกวะเดี๋ยวทุกคน เอ้ยแต่ผมว่า เอาเอารถไป test ก่อนดีกว่าทุกคนนะ มาถึงขนาดนี้ละนะทุกคน ไหนเอาลองเอารถไป test ดูดิว่า รถไอติมเรามันแรงแค่ไหนกันเชียวเนี่ยครับผม นี่เดี๋ยวเราไปที่สนามบินครับ สนามบินอยู่ไหนวะ อ้าวหลงหลงทิศหลงทางแล้วตอนเนี้ย <laughs> เดี๋ยวเราไปกันที่สนามบินนะครับผม เอารถไปแดกกันนิดนึงเนี่ย เออ เราไม่ได้มาขายไอติมอย่างเดียวนะครับผม เราต้องมีอาชีพเสริมด้วยนะครับ อ่า อาชีพเดิมพันแข่งรถนั่นเองนะครับผม ไปไปยาวไป นี่ เดี๋ยวผมจะลอง ลอง spawn ดูนะ ปึ๊บ เอาละครับ มาดูซิว่าถ้าเกิดว่าเราเอารถไอติมของเรานะครับ มาแข่ง drag นะครับ มันจะซิ่งสักแค่ไหนกันเชียวนะครับผม มา พร้อมลุย พร้อมลุย เจอกับรถบ้านๆนะครับผม ซีดานสี่ประตูนะฮะ มาดูครับ มอไซค์ พ่วงข้างกับรถบ้านๆ ใครจะแรงกว่ากันครับ three two one let's go ไปครับผมจังหวะนี้จังหวะนี้รถบ้านว่าไงรถไอติมไอติมดูดตูดดูดตูด aerodynamic แล้วรถบ้านก็ไปนู่นแล้วครับผมโอ้โหรถไอติมตามไม่ทันครับน่าจะดักไอติมไปสักนิดนึงนะครับผม <laughs> ไม่ทันจริงๆครับวิ่งได้ร้อยสี่สิบเอ็ดเองนะครับโอ้โห สงสัยต้องโทรเรียกช่างสมหมายนะครับผม ต้องให้สมหมายมาจูนเครื่องให้แล้วเพราะว่าแรงไม่พอนะครับรถแต่งมายังไงวิ่งไม่ออก <laughs> วิ่งเท่าไหร่ก็วิ่งไม่ออกครับวิ่งได้ร้อยสี่สิบกว่าครับแพ้เขาซะงั้นนะครับผมเออทำเป็นเล่นไปนะเอาล่ะมาดูซิว่าคราวนี้เราจะได้แข่งกับใครครับเจอโตโยต้าเฮ้ยไม่ใช่ฮอนด้าเฮ้ยเดี๋ยวนี่มันยามาฮ่าฟีโน่หรือเปล่าใช่ปะไม่รู้ใครรู้ช่วยเม้นบอกด้วยนะครับผมผมนี่สมองเบลอไปหมดแล้ว <laughs> เอาเป็นว่าเรามาแข่งกันก่อนดีกว่ามา three two one let's go ไปอ่าโอ้โหลุงทำไมรถลุงแรงจังเลยวะ <laughs> รถลุงแรงเกินเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยกล้อโชว์ยกล้อโชว์ตามตามตามไปตามไปยกล้อยกล้อยกล้อโอ้ ยกล้อไม่ได้ยกล้อแล้วรถปัดเลย <laughs> ตามลุงไม่ทัน โอ้ลุงแกแรงจริงๆครับผม ลุงใช้น้ำมันเครื่องอะไรอ่ะใช้ไดเกียวที่ร้านเลยพอใช้แล้วเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย มุกนี้ก็ยังเล่นอีกนะลุงนะ ดูดูยกล้อแอน <laughs> รถพ่วงข้างนี่มันแรงจริงครับดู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  นี่เราจะยกข้างยกข้างยกข้างโชว์ยกข้างโชว์ <laughs> รถมันแรงเกินอ่ะดูดิดูดิ <laughs> เอาเอาเอารถพลิกแล้วเอา รถแรงจัดรถแรงจัดเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฮึบอ่าโอเคตั้งหลักได้ละ ไปไปเดี๋ยวไปท้าเขาแข่งต่อดีกว่านะครับผม ไปไป let's go let's go ผมว่าเครื่องเรายังแรงไม่พออ่ะเดี๋ยวโทรเรียกสมหมายดีกว่ามั้ง โทรเรียกสมหมายมาจูรถให้ดีกว่ามั้งโอ้โหรถเรานี่ วิ่งอืดมากเลยนะครับ แบบนี้นี่ขายไอติมได้วันละไม่ไม่กี่แท่งแน่นอนนะครับผมไม่ผมไปท้ารถมีรถอะไรท้าบ้างวะ โอ้มีรถที่ท้าเพียบเลยนะครับผม ดูสิว่าเราจะได้แข่งกับใครเนี่ย ไปแล้วว่าเฮ้ย เจอแข่งกับ N Max X Max อะไรไม่รู้น่ะดูดิ โอ้ยเดี๋ยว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 ผมโทรเรียกสมหมายมาก่อน เอาว่าไงพี่จอร์ด มีอะไรให้ช่วยเฮ้ยมาไวจังวะยังไม่ทันโทรเลยจูนรถให้หน่อยดิ รู้สึกว่าแรงไม่พออ่ะจัดไปเดี๋ยวช่างสมอ้าว จอร์ดมึงรีบอ่ะจอร์ด <laughs> ไอ้จอร์ดมึงรีบเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือถ้าผมเปลี่ยนตัวละครแล้วมันจะอันนี้ว่ะมาครับ เดี๋ยวค่อยแต่งแล้วกันรถขอแข่งก่อนไปโอ้ โห ไม่ต้องสืบหนักตู้ <laughs> หนักตู้ก็วิ่งไม่ออก โอ้วิ่งไม่ออกครับผมเหยียบไอ้บิดหมดปอกถอกหมดปลายแล้วเนี่ย สุดๆแล้วครับทุกคนนะอือหือเขาวิ่งกันสิบห้าวิเราวิ่งกันยี่สิบวิกันเลยทีเดียวนะ เดี๋ยวให้สมหมายมานี้ก่อนดีกว่า สมหมายมาจูนรถให้นะครับผม อุตส่าห์เรียกโทรเรียกสมหมายมาแล้วนะครับ ให้สมหมายจูนรถให้สักนิดนึงนะครับผมนะ มันจะอยู่หรือเปล่าสมหมายเนี่ยไอ้สมหมาย จูนรถให้หน่อยได้เลยพี่ไม่มีปัญหา อันดับแรกเราเราจะไปกันที่ปลดล็อกความเร็วไว้ก่อนปลดล็อกไว้สักสองร้อยอ่ะพี่เสร็จแล้วคือจูนรถไวจังวะ <laughs> ชีวิตจริงถ้าจูนเร็วขนาดนี้เนี่ยโอ้โห สุดยอดเลยนะครับผมดูดูดู แรงไม่แรงคิดดูครับแรงไม่แรงคิดดูครับดูดูโอ้โห ปัดโชว์กันเลยทีเดียวเนี่ยแล้วหน้าจอผมก็พริบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนี่เกมบั๊กไปแล้วเนี่ย <laughs> สงสัยจะสงสัยจะบั๊กไปแล้วนะครับผม สงสัยต้องลบรถคันไหนออกสักคันหนึ่งแล้วทุกคนว่ามันบั๊กเนี่ยครับผมไอ้เดี๋ยว รอคิวก่อนรอคิวก่อน เดี๋ยวเราก็จะได้แข่งแล้วนะครับผมไม่รู้ว่าเราจะได้แข่งกับใครนะครับ อันนี้รอก่อนนะครับรอคิวรอคิว ถึงคิวเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะครับ มาครับยามาตั้มมาแล้วมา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  ยามาตั้มเจอกับรถอะไรก็ไม่รู้ว่ะทุกคน เจอกับรถอะไรไม่รู้ผมเบอร์ยางก่อน นี่เบอร์ยางเบอร์ยาง เบอร์ยางนิดนึง อ่าเราไม่ได้มาขายไอติมอย่างเดียวครับเราเอารถไอติมมาซิ่งด้วยนะวันนี้ เจอกับใครก็ไม่รู้ เจอกับรถบ้านอีกแล้วเหรอ มาดิรถบ้านก็รถบ้านดิครับ รถไอติมจูนไปแล้วเรียบร้อย อ่า บอกเลยว่าแรงแน่นอนครับผม มาพร้อมพร้อมพร้อม เร็วเร็วเดี๋ยวยางเย็นก่อน <laughs> ดูดูดูพร้อมลุยมากที่ two one go ไป โอ้โหแบบจังหวะนี้สับสามสับสี่สับห้าไปแล้วครับผมโอ้โห โคตรแรง โคตรแรงตัดที่สองร้อยครับผม ตัดที่สองร้อยฮะโอ้โหแรงจัดแรงจัด โอ้สี่เกียร์ครับผม โคตรแรงอะบอกเลย วิ่งกันสี่เกียร์สองร้อยอะ เอาดิ <laughs> สี่เกียร์สองร้อยนะครับผม รถไอติมโคตรแรง โอ้แรงอย่าบอกใครเชียว เนี่ยผมว่ามาขายไอติมตรงนี้ก็ได้เอา <laughs> กูขับรถเลยกูเนี่ย นี่นี่คนคนดูเยอะดีคนดูเยอะดี นี่ คนดูเยอะแบบนี้ขายไอติมก่อน เดี๋ยวแจกไอติมก่อนนะครับคนละไม้ อ่ะหนึ่งไม้สองไม้ สามไม้ อ่ะป้าไปอีกหนึ่งไม้อ่ะ อีกหนึ่งไม้ครับผม นี่เวลาขายไอติมนะครับเราก็ต้องไปขายสถานที่ที่แบบว่าคนเยอะๆกันสักนิดนึงนะครับผมนี่ไอติมแม็กแมกนัมครับผม แมกนัมอันละห้าสิบบาท แจกเลยครับคนละหนึ่งแท่งหนึ่งแท่งนะครับนี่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  เออสิบไม้ก็ห้าร้อยแล้วทุกคน โอ้นะขายดีจัดขายดีจัดนี่ไอติมไอติมไอติม นี่เราไม่ได้มาซิ่งรถ แว้นๆอย่างเดียวนะครับเรามาทำงานด้วยนะทุกคน เออเราเขาเรียกว่าอะไร tie-in ไปในตัวนะครับผมนะเอารถเอารถไอศครีมมาซิ่งด้วยแล้วก็เอาเดินหนีเฉยเลยป้าป้าไปกินไอติมก่อนดิป้าป้าไอติมอยู่เนี่ยป้าเอาไปกินเอาไปกินเอาเอาไปกินเลยไปกินเลย อ่ะโอ้โหป้านี่เดินหนีไอติมผมเฉยเลยนะ <laughs> ดูสังเกตไอติมนี่ลอยกลางอากาศเพียบเลย <laughs> เออเพียบเลยนะครับผมเฮ้ยผมอยากแข่งกับคันเนี้ย X-Max สี่ร้อย นะครับผม อยากรู้ว่า X-Max สี่ร้อย เนี่ยมันจะแรงเท่ารถไอติมบอลหรือเปล่านะครับผมนะ รู้สึกว่ารถคันนี้มันบั๊กว่ะทุกคน หน้าจอมันกระพริบปุ๊บปั๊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 บเลยนะฮะ ตอนนี้ก็รอคิวเอาสมหมาย สมหมายโดนรถชน สมหมายโดนรถชนแล้ว เอ้ยสมหมาย สมหมายมาขายไอติมกับพี่จอร์จดีกว่าไหม เอาที่ผ่านแล้วรถติดไอติม <laughs> โอเคครับผม เดี๋ยวเรามาลองรอดูนะครับว่าเราจะได้แข่งกับใคร นี่ เจอกับลูเนอร์ว่ะทำไมไม่เจอ X-Max วะ เจอกับรถยนต์เฉยเลยอะ แล้วถ้าผมลดลบรถยนต์ออกไปเลยปุ๊บ ปุ๊บนี่ลบออกไปเลย ซีได้แข่งกับใคร ไม่อยากแข่งกับรถยนต์นะผมลบรถยนต์ออกไปเลยได้ไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยลบออกให้หมดเลยเนี่ยอะ ลบออกให้หมด นี่ ลบให้หมดเลยนะครับ จนเหลือแต่มอเตอร์ไซค์แล้วเนี่ยอะ เหลือมอเหลือแต่มอเตอร์ไซค์นะท้ามอเตอร์ไซค์แข่งได้ไหมอะท้าคันนี้ก็ได้เนี่ย บาติเนี่ย เอาเอาเอารถติดรถติด อ้าวหมดบั๊กไปแล้วเรียบร้อยมาเจอกับเวเดอร์นะครับผมเวเดอร์นี่น่าจะเป็นพวก เอ็ม เอส เอ็กซ์ นะฮะ เฮ้ยบอกเลยผมชิวๆนะเดี๋ยว burn ยางก่อน burn ยางก่อน อ่า burn ยางนิดนึง burn ยางนิดนึง นี่ควันท่วมเลยครับ มาพร้อมลุยพร้อมลุย เจอกับ เอ็ม เอส เอ็กซ์ นะครับผม มาดูซิว่าใครมันจะแรงกว่ากันนะครับ ระหว่าง เอ็ม เอส เอ็กซ์ กับรถไอศครีมวอลของเราเนี่ยพร้อมลุยพร้อมลุย มาพร้อม three two one go ไปครับโอ้โห เอ็ม เอส เอ็กซ์ ออกตัวดีกว่าครับแต่จังหวะนี้สับสามสับสี่ไปแซงครับผม แซง เอ็ม เอส เอ็กซ์ เรียบร้อยโอ้โหแต่มันตัดที่สองร้อยนะครับนี่ถ้าไม่ตัดนี่น่าจะมีวิ่งเป็นสามร้อยเลยทุกคนนะ เฮ้ยวันนี้เราชนะหลายรอบเลยเนี่ย เราได้กำไรนะครับ ได้กำไรทั้งแข่งรถนะครับ แล้วก็ได้กำไรทั้งขายติมนะครับผม โอ้โคตรดีโคตรดีเป็นไง อาชีพใหม่เจ้าจอนี่ทำรายได้วันหนึ่งนี่ตกหลายพันบาทเลยนะครับ ต่อวันนะฮะ อ่าเฟี้ยวฟ้าวอ่ะผมว่าเราแข่งรถกันพอเท่านี้แล้วกันนะครับผม ผมว่าผมไปขายติมต่อดีกว่านะครับ ไปขายติมแถวไหนเดีย ไปแถวแบบว่าอันนี้ดีกว่า ทะเลนะครับผม เอาเฮ้ยได้แข่งว่ะ ได้แข่งได้แข่ง <laughs> เดี๋ยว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  ผมข้องใจกับ X-Max อยู่ตอนเนี้ย ขอแข่งกับ X-Max ก่อน เดี๋ยวเบอร์ยางก่อนเบอร์ยางก่อน อยากรู้ X-Max มันจะแรงแค่ไหนนะครับผม มามามา เจอรถไอติมซิ่งหน่อยดิ เป็นยังไงนะครับ พร้อมพร้อมพร้อม มาดูดิ X-Max มันจะแรงแค่ไหนกันเชียวนะครับ ครับ three two one ไป โอ้ X-Max ออกตัวดีกว่าครับ จังหวะนี้แล้วรถไอติมว่าไง สับสี่แล้วโอ้โหแซงครับผม <laughs> เอาเฮ้ยเฮ้ยวิ่งไม่ตรงทาง วิ่งไม่ตรงทาง เดี๋ยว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  <laughs> อ่า <laughs> อ่าแพ้เลย <laughs> โอ้รถแรงเกิน วิ่งไม่ตรงทางครับผม แพ้ซะงั้นเนี่ย โอ้ขาดทุนยับเลยวันนี้ <laughs> ไป เดี๋ยวเราไปร้านเอไปขายที่ทะเลดีกว่านะครับผม แถวทะเลเนี่ยผมบอกเลยว่าคนเยอะแน่นอนนะครับ ไป let's go เอาเลยครับผมมาถึงทะเลกันแล้วนะครับ รู้สึกว่าคนจะเยอะพอสมควรนะครับ ดูสิ คนเต็มไปหมดเลยนะครับผม เปิดเพลงนี้แต่แน่แน่ แต่แน่แต่แน่แต่ไอติมครับไอติมไอติมมาแล้วไอติมเย็นๆครับอากาศร้อนๆแบบนี้กินไอศครีมเย็นๆน่าจะดีนะครับผม เดี๋ยวผมจอดรถตรงนี้ก่อน ขับรถตรงแถวนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่าตรงนี้มันแถวคนเดินเนี่ย ไอศครีมครับไอศครีมโอ้โหตอนนี้แบบว่าลูกค้าเราเยอะมากเลยนะครับ ลูกค้าแบบว่าดูดิ ต่อแถวกันเป็นสิบคนเลยนะครับผมเดี๋ยวผมแจกไอติมก่อนละกันนะครับผมนี่ไอติมไอติม แมกนัมมาคนละหนึ่งแท่งครับผมแมกนัมแมกนัมนี่หนึ่งแท่งสองแท่งสามแท่งสี่แท่งไปครับไปครับ
From another miss.
อ่ะตอนนี้รถเราเหลือแต่แมกนัมแล้วนะครับผมนะแตงโมหมดนะครับขายดีจัดนะครับผม เย่ขายหมดแล้วทุกคน เย่ในที่สุดวันนี้เราก็ขายไอติมหมดเกลี้ยงตู้แล้วนะครับผมไม่เหลือแล้วตอนนี้ เย่ขายดีจัดนะครับผม แบบว่าคนมาเที่ยวกันเยอะไงตรงเนี้ยดูดิ คนเพียบเลยครับผม ขายดีจัดเลยนะครับผมก็ นี่ก็คืออาชีพใหม่นะครับของเจ้าจอนะครับผม พนักงานขับรถขายไอติมนั่นเองนะครับก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กันหน่อยนะเออถ้าคลิปนี้ถึงสักหมื่นไลค์อะไรเงี้ยมันจะดีมากเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันว่า ชอบกินไอศครีมของยี่ห้อไหนนะครับแล้วก็รสชาติไหนนะครับผมกันคนละสักหนึ่งคอมเมนต์แล้วกันนะครับ เอออยากรู้อยากรู้นะว่าทุกคนชอบกินอะไรส่วนผมนี่ชอบกินยักษ์คู่นะครับเพราะมันมีสองไม้ <laughs> มันดูได้เยอะอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> เออประมาณนั้นนะครับผมอ่ะมาทะเลแล้วก็ ขับรถมาแบบว่ากินลมชมวิววิวทะเลกันสักนิดนึงนะครับ นี่เอารถไอติมมาล้าง นี่ล้างรถล้างรถ ล้างรถด้วยน้ำทะเลมันจะเอี่ยมไหมเนี่ย <laughs> เออก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับอาชีพใหม่ของเจ้าจอร์จวันนี้นะครับผมพนักงานขายไอติมครับขายดีขายดีจนหมดตู้เลยนะครับผมนะก็ขอให้เจ้าจอร์จมันรวยเร็วๆเนี่ยจะได้มีตังค์ไปเปิดร้านเกมให้ตีนะไอตีนี่วอนอยากจะเล่นเกมอีกแล้วนะครับผมก็โอเคครับผมวันนี้ก็คงจะต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันไปด้วยนะครับผมที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดคลิปใหม่ๆนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเรากลับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน See you again ครับ บ๊ายบาย